ກາບສະบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและ FC ต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของติ้งคือเก่าทุกคน ซึ่งมื้อนี้ติ้งมีคลิปคลิปหนึงเนาะทุกคนเนาะเป็นคลิปที่ยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวเฮานี่แหละเนาะเพิ่นได้เข้าไปประเทศไทยเนาะแล้วก็ได้ไปคอมพลีที่ระหว่างทางที่เพิ่นเดินทางอยู่นะเป็นเส้นทางที่เพิ่นกำลังเดินทางอยู่หั้นนะเนาะ ได้เห็น การก่อสร้างเฮ็ดทางใหม่คืออยู่ทางฝั่งไทยเนาะเป็นเส้นทางที่ว่าซื่อคล้ายคือสายด่วนเลยทุกคนเนาะแต่ว่ามันยังดีอยู่บ่มีบ่อนใด เป่เพเลยหั้นนะเนาะมันยังงามมันยังปกติมันยังใช้งานได้หั้นนะแต่ว่าตลอดเส้นทางที่เห็นอันยูทูบเบอร์คนนี้เนาะเพิ่นขี่รถผ่านหั้นนะ บ่มีบ่อนใดที่ว่าเป่เพเลยทุกคนเนาะแต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเฮานะทุบทิ่มทุกคนทุบทิ่มเราฮือเฮ็ดมาคือแบบแคมทางนี้ แบบว่าเอารถจกหั้นนะจกออกหมดเลยทุกคนเนาะเพิ่น จกต้นไม้ที่ว่าต้นไม้ใหญ่หั้นนะแคมทางนะจกออกหมดเลยเพิ่นก็เลยว่าเป็นหยังคือจกทิ่มเนาะเพิ่นเสียดายแล้วเพิ่นก็ออกมาอัดคลิปเอาให้พี่น้องประชาชนเบิ่งนะทุกคนเป็นตาเสียดายแฮงเนาะสำหรับติ้งว่าเสียดายแฮงอยากยกเอาเส้นทางตัวนั้นเนาะมาใส่แข้งโปแก้วหรือว่าแข้งที่ติ้งอยู่ทุกคนเนาะ บ้านที่ติ้งอยู่หั่นน่ะบ่มีเส้นทางปูยางแบบนั้นเลยทุกคนเนาะแบบว่ามันโหดร้ายมันเจอะเกินหั่นน่ะเห็นพี่น้องชาวไทยหั่นทุบทิ่มแล้วก็เสียดายทุกคนเนาะเฮาไปเบิ่งคลิปกันเนาะว่าเพิ่นจมหยังใดเนาะบ่ว่าแต่พากันทำไปเห็นก็เสียดายคือกันเนาะคันถ้าว่าข้อใดหั้นนะทุกคนเนาะคันให้กันได้นะ น่าจะข้อมาแล้วทุกคนเนาะเฮาไปเบิ่งคลิปพร้อมกัน
คือคักแน่แถวว่าประเทศไทยนี่แหม อันนี้ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่คือ เขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดถนนเพิ่มแหมครับผม ป๊าดโธ่คือคักแท้ซั่นเดะเดี๋ยวนี้คือ บ้านเมียงเพิ่นคือพัฒนาคักแท้ บัดโอ้ยเอาถนนอันเก่านี่ยกให้ลาวได้บ่ครับผม ข้อยคืออิจฉาคนไทยแท้โอ้ยเกิดมาก็กำลังได้เห็น เพิ่นเฮ็ดถนนเบิ่ง อันถนนอันเก่านี่มันก็ดีอยู่เดะครับบ่แม่นว่ามันบ่ดีเดะ มันดีมันก็ดีคือหยังนี่เดะนี่มันบ่แม่นว่าบ่ดีเดะ เพิ่น แต่ว่ารถนี่มัน ขี่ติดกันนะมันขี่ติดกันมันขี่สวนทางกันครับ บัดทีนี้เขาเจ้าสิเฮ็ด คนละฝั่ง ฝั่งไปสองฝั่งกลับสองเลนแล่นไผแล่นมันบ่เกี่ยวกันป๊าดโธ่ ขอถนนเก่านี่ให้ประเทศลาวได้บ่ครับผมอยากได้เด้บ้านผมมีแต่ขี้ฝุ่น โอ้ยเนาะสงกรานต์นี่สิได้กลับบ้าน มีโอกาสได้ เห็นกับตาเจ้าของ คือผมอยู่ลาวเนี่ย 20 ปี ตั้งแต่เกิดมา บ่เคยเห็นรถแมคโครมาเฮ็ดถนนแบบนี้ คนไทยสิว่าผมจั่งใดก็แล้วแต่ผมขอโทษเด้อ บ่เคยเห็นครับ เนี่ยกำลังมาเห็นพระเจ้าลุยป่าเห็นบ่ครับ พระเจ้า อันขุดภูเขาเคลียร์พื้นที่กำลังเคลียร์พื้นที่ กำลังเคลียร์พื้นที่ป๊าด ถนนก็ดีอยู่ แต่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า สะออนแฮงครับ อุ้ยว่ะทีมงานเขาเจ้าเต็มนะทีมงานเพิ่นนี่แมคโครพุ่นน่ะแมคโครกำลังเฮ็ดหยังอยู่บุเนี่ยทีมงานก็ใส่เสื้อสีแหมโอ้คักเนี่ยอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเที่ยครับ เป็นป่าแบบนี้อยู่แต่ติดป้ายไว้แล้วติดป้ายได้จั่งใดบุติดป้ายแบบว่า เตรียมพร้อมสิรื้อป่าแล้วก็สิเฮ็ดถนน4เลนครับผม แม่นๆเพิ่นฮ้อง4เลนบ่บ่ฮู้นะครับก็คือว่าไป2เลนกลับ2เลนป๊าดคักแน่วะสะออนสะออนประเทศเพิ่นเอ้ยเนาะเบิ่งมันดีอยู่เด้เนี่ยถนนเนี่ยมันบ่แม่นบ่ดีเด้อเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิว่าผมอันนี้บ่แม่นว่ามันฮ้างแล้วเพิ่นสิซ่อมบ่แม่นเด้ครับถนนมันดีมันแล่นได้อยู่ปกติเนี่ยน่ะหลุมก็บ่มีเด้ครับนี่เอ้าคือบ่เสียดายบ่ซั้นเดะคันผมถามเนี่ยเพิ่นบ่เสียดายกันบ่ครับ โอ้ยเนาะคักอีหลีจั่งวะอยากให้อีพ่ออีแม่มาเห็นเด้เนาะหมอตู้แม่ตู้แม่ลุงโธ่มีโอกาสจั่งเก็บเงินก่อนสิพา อั่นอีพ่ออีแม่มาเบิ่งครับ มาเบิ่งโอ้คักอีหลีถนนเมืองไทยนี่เราก็สิเฮ็ดคลิปแรกบ่กล้าเฮ็ดย้านเว้าบ่ถูกใจคน คนไทยอย่าว่าผมเด้อครับเด้อให้ได้เห็นแหน่เกิดมาก็บ่ได้เห็นนำเพิ่นนะฮะคักอีหลีเด้พุ่นบ่แม่นเฮ็ด5โล10โลเดะเป็น100กิโลแหมโอ้โธ่อันนี้มันเป็นถนนในป่าเดะนี่ถนนในป่าเดะครับนี่มันบ่แม่นถนนเจริญเดะเพิ่นบ่ถิ้มนะเฮ็ดซุหม้องนะเฮ็ดซุหม้องเฮ็ดซุหม้องซุบ่อนมันบ่แม่นเงินน้อยๆเดะครับเฮ็ดถนนนี่ป๊าดโธ่ว่าถนนรถก็ขี่อย่างเร็ว ถนนดีเดะครับบ่แม่นถนนบ่ดีเดะแล้วรถหลายพร้อมเนี่ยเอ้านะฮะแต่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดให้ดีกว่านี้นะครับเฮ็ดเป็น4เลนสิขี่ง่ายกว่านี้แล้วมีโอกาส ผมยังบ่ได้กลับไปลาวเที่ยคันเฒ่าแก่บ่ไล่ผมออก ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งดอกครับ โอ้ยคักหลาย ประเทศไทย ยามใดอั่น ลาวผมลาวไชยบุรีนะครับเด้อโอ้ยนะ อยู่ติดกับอัน เมืองไทยเฮานี่แหละ อ๋อก็มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยได้2 ปี นะเฒ่าแก่ก็เฮ็ด ครับขอบคุณหลายครับฝากพี่น้องคนไทยติดตามผมเนี่ยเด้อครับเด้อคันผมเว้าผิด คันผมเว้าอิหยังก็ บอกกันแหน่ครับคือลูกคือหลานกันนี่ล่ะคนไทยเพิ่นใจดีนะครับผม นะ มาอยู่กับเฒ่าแก่ มีเงินมา800ครับผม ยืม อันยืม อัน ป้ามานะเฒ่าแก่ถามว่ามี อันที่นอนบ่มีพัดลมบ่บ่มีเพิ่นซื้อให้เบิดว่ะเฒ่าแก่ไทย โอ้คักอีหลีนะอยู่ได้2 ปีแล้วตอนนี้มี ซื้อกระติกน้ำร้อนกับกระทะไฟฟ้าไว้เฮ็ดกับข้าวกิน เป็นของเจ้าของแล้วครับผม โอ้คักอีหลี นะ ถนนไหม พู้นน่ะมีแต่ป่าครับ อันป้ายแดงๆนี่คือเพิ่นสิ ก่อสร้างแม่นเนาะครับผม แม่นบ่ครับ โอ้ยคักอีหลี พู้นแหม มีแต่ป่านะครับพู้นน่ะครับมีแต่เหวมีแต่ป่า เพิ่นเฮ็ดแหมเอ้า เฮ็ดแหมป๊าดคักอีหลีแล้วบ่อย่าว่าผมจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเอาโลด อันในอันคลิปนี่บ่เห็นส่ำของแท้ นะครับบ่เห็นส่ำของแท้ผมเว้าเอาส่ำนี้ นะครับของแท้นี่คักกว่านี้ นะครับของแท้นี่คักหลายอุ้ยสะออนเพิ่น เนี่ยฮะอันนี้ผมกำลังกดถ่ายเด้ครับ อันก่อนหน้านั้นนี่ผมก็ผ่านมาหลายกิโลเลยเดะ ป๊าดโธ่ คักอีหลีว่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อคันแบตผมบ่เบิดก่อนเด้อครับเด้อ มันโดนนั่นมันโดนหลายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักเบิ่งบ่ซั้นดอก สะออนแฮงครับสะออนแฮงพู้นน่ะโอ้ยเป็นภูเขาเด้ครับเบิ่งพู้นน่ะนี่คือภูเขาเด้ครับ โอ้โฮโถๆๆๆๆคือคักแท้วะ พู้นน่ะรถก็หลายรถแล่นดีสะดวกสมพอ อัน เศรษฐกิจบ้านเมืองเพิ่นดี เพราะหยังเศรษฐกิจบ้านเมืองเพิ่นดีว่าติ ก็ทางไปเพิ่นสะดวกแหละเนาะ ทางสะดวกทางนี่ โอ้ยคักคักอีหลี โอ้พู้นน่ะ พู้นน่ะป๊าดโถป๊าดยังบ่หยุดเที่ยป๊าดยังบ่สุดเที่ย ป๊าดโถๆๆๆมันสิเฮ็ดจักกิโลนี่ อันนี้ผมมันนั่งรถมานี่30-40 โลแล้วเด้อพู้นน่ะ นี่ในป่าเด้ครับนี่ ในป่าในเขาเด้เนี่ยป๊าดโถ ยังบ่แล้วเด้อยังอัน ลาวนี่ซ่อมอย่างเดียวเลยครับ บ่ได้เฮ็ดใหม่อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดใหม่เลยครับผม อันนี้เพิ่นบุกป่าเลยครับผมบุกป่าฝ่าดินเลยครับผม เอ้ย เอ้ยยังบ่สุดอยู่ป๊าดโธ่ โอ้ พุ่นน่ะป้ายเพิ่นก็มีตลอด ย้านคน อันนี้แหม ป้ายมีบอกเบิดเบ้อคักอีหลีปลอดภัยเด้อซินะ กลางคืนก็บ่ต้องย้านครับกลางคืนบ่ต้องย้าน เพิ่นน่ะป๊าด อันนี้คือ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนี่ยเพิ่นบ่ได้ทยอยเฮ็ดเป็นหม้องเป็นหม้องไปบ่ครับเพิ่นเฮ็ดทั้งเบิดเลยบ่ จั่งใดนี่คือสิเฮ็ดทั้งเบิดเลยผมนึกว่าแบบ เฮ็ดเป็นหม้องเป็นหม้องไปเรื่อยๆบ่แม่น เฮ็ดเบิดซุอัน100 กิโลก็คือเฮ็ด100 กิโลพร้อมกันเลยอ๋อ โธ่ คือคักคือแน่เลยบัดนี้ปัดโธ่โอ้สะอ่อนแฮง พูดเนี่ย เบิ่งเอาเด้อจังหวัดหยังเนี่ยผม อ่านบ่ทันครับผมอ่านภาษาไทย บ่ค่อยเก่งครับผม ป๊า ดโธ่เบิ่งเอาเด้อครับป้ายอิหยังเนี่ยจักเป็นหยังตอนหยังป้ายละป้ายก็หลายเอ้า คักอีหลี โอ้ผมถ่ายอยู่นี่จนพอปวดมือครับบ่แล้วเที่ยนะยังบ่แล้วเที่ยอันซั่น ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ
อันนี้คือตลอดระยะเส้นทางที่เพิ่นเดินทางมาทุกคนเนาะคือเส้นทางนะซื่อคักซื่อแน่ทุกคนเนาะซื่อแล้วก็เพียงอีกแล้วก็ยังดีอยู่เลยเนาะยังใช้งานได้ยังบ่มีบ่อนใดเปเพแต่ว่าทุบทิ่มเนาะติ้งบ่ฮู้ว่า พินทางฝั่งไทยเฮามีกำหนดแบบว่ามีกำหนดบ่หรือว่า เวลาแบบว่าเฮาใช้ถนนหนทางนะจักปีเนาะแล้วจึงทุบทิ่มหั้นนะทุกคนเนาะจึงทุบมันทิ่มเพราะว่ามัน แบบว่าหมดคุณภาพนะแต่ว่ามันยังใช้งานดีเนาะแต่ว่าสำหรับเส้นทางอยู่ประเทศลาวทุกคนเป็นบวกเป็นคุ้มจนว่ารถจนไปบ่ได้ทุกคนเนาะรถจนไปบ่ได้หั้นนะ จนยังบ่ได้แปลงยังบ่มีการโครงการได้เข้ามายังบ่มีตัวใดเข้ามาสร้างมาเฮ็ดเลยนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือว่า <laughs> แตกต่างกันอีหลีเด้ทุกคนเนาะระหว่างเส้นทางนี้แตกต่างกันอีหลีอันนี้บ่แม่นว่ายองเนาะแล้วก็บ่ได้เว้าให้ประเทศลาว เพียงแต่ว่า เสียดายทุกคนเนาะเสียดายเส้นทางดีๆแบบนี้หั้นนะ รถถึงว่าราคาแพงทุกคนเส้นทางมันบ่ดีนะเนาะมันก็สามารถมันก็เป้เพมันก็ใช้งานบ่ได้โดนหั้นนะเป็น บ้านติ้งแหงคักทุกคนเอ้ยขี้ดินขี้ฝุ่นทุกคนเอ้ยยามแลงนี่ไปนี่บ่เห็นหัวเลยหัวนี่มันสีดำนี่บ่เห็นทุกคนสีแดงหมดทั้งนั้นเนาะรถก็ไปลำบากขี้ฝุ่นนี่มันความสูง ทางนะ สมมุติว่าอันนี้แม่นเส้นทางขี้ฝุ่นเนาะ ฮอดพี้ทุกคนเนาะ รถนะไปบ่ได้เลยทุกคนเนาะ ถ้าว่าแม่นยามฝนนี่แฮงหาย รถนะไปทะลาดทะลืนเนาะ ไปบ่ได้เลยหั้นนะ มันนี่คือความยุ่งยาก ตั้งแต่เกิดมาเห็นเส้นทางจนมาฮอดปัจจุบัน ก็ยังแม่นเส้นทางเก่าทุกคน ติ้งจนอายุ 20 ปลายปีแล้ว เส้นทางยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะทุกคนเนาะ ก็ยอมคือกันได้ ว่ามันบ่มีแบบ ติ้งก็คิดว่า จนเฒ่าพุ้นบ่เนาะ จนเฒ่าติ้งเฒ่าพุ้นบ่ ก็จะได้เที่ยวเส้นทางดีๆ เนาะ เวลากลับบ้านก็จะได้ไปเส้นทางที่ว่ามันปูยางได้บ่หั้นนะเนาะ ยังคิดอยู่ว่าจิฮอดจิเถิงบ่วันนั้น เวลากลับบ้านก็คิดยากแฮงทุกคน บ่แม่นว่าคิดยากหยังเนาะ คิดยากเส้นทางนะ คันเดินทางไปแล้วแม่นเจ็บโตเจ็บคิงเป็นอาทิตย์ทุกคนเนาะ แบบว่ามันลงขุม มันขึ้นหมากหิน มันบ่ซ่างอีว่าเลย มันเต้น มันขยอกคอกคอนนะทุกคนเนาะ ก็สงสารที่ว่าคนเฒ่าเดินทางนะ ขนาดติ้งคนหนุ่มเนาะ เดินทางก็ยังส่ำนี้ ถ้าคนเฒ่านี่ โอ้ อีขาดอีหลี ถ้าหากว่าเกิดลูกเกิดเต้าเนาะ <laughs> เจ็บปุ่มนี่ไปโฮงหมอก็เชื่อว่าเกิดอยู่กลางทางแน่นอนเนาะ เพราะว่าเส้นทางมันเปื้อนนะทุกคนเนาะ จึงพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ ที่ว่าติ้งเอาคลิปนี้มาลงแล้วก็อย่าว่ากันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เพราะว่าเสียดายอีหลีหั้นเนาะ เสียดายอีหลี ถ้าว่าเป็นตากันให้ฟรีได้หั้นเนาะ พี่น้องฝั่งไทยก็จะน่าจะยกให้ฟรีแล้วทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้เนาะ หากว่า FC ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างเนาะ สามารถเม้นมาได้เนาะ ว่าจะให้บ่นะทุกคนเนาะ <laughs> ฝากคลิปเด้อเนาะ กราบสบายดี